Premium Price กับ Premium Quality อันไหนสำคัญกว่ากันครับ แล้วก็ผมจะเฉลยนะ เดี๋ยวดูวิดีโอนี้ก่อน แต่ว่าผมอยากจะถามคุณอย่างหนึ่งอะรถที่มีคุณภาพ Quality ที่ดีที่สุดในโลกเลย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย คือรถอะไรครับ รู้ไหมครับ อ่า ไม่รู้ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเฉลย ที่อเมริกาเขามีทำ research ไว้นะครับ ว่าเขาไปดูเลยนะครับ รถอะทุกรถที่ขายที่อเมริกา เขาเอามา ร้อย คัน แล้วเขาดูว่าใน ร้อย คันเนี่ยใครมีปัญหาน้อยที่สุด อันดับแรก Toyota อันดับที่ สอง Lexus อันดับที่ สาม Porsche ครับ อ่ะ วันนี้เราจะมาคุยนะ เรื่อง Toyota กับ Lexus แล้วผมจะคุยเรื่อง Porsche ด้วย Toyota เนี่ยเวลาคุณดูรถ Toyota เอ๊ะราคามันถูก แต่คุณภาพมันสูงมากเลย ถ้าคุณไปดูถามบริษัทรถทั่วโลกนี่เลยนะครับ ว่าเขาอ่ะถือใครเป็นอันดับหนึ่งในการผลิตรถ เขาจะบอกคุณว่าเป็นบริษัท Toyota ใช่ครับ เดิมทีอ่ะสมัยก่อนเลยนะมันมีช่วงหนึ่งนะนี่ประมาณเรื่องประมาณ สิบ สิบห้า ปีแล้วนะ บริษัท Porsche อ่ะเกือบล้มละลาย เขาดูว่าเฮ้ยเราจะมาทำยังไง นี่เกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว บริษัท Porsche นี่เกือบจะล้มละลายนะ แล้วเขาบอกเอ้ยทำไมอ่ะเราต้องมาดูซิว่าเราผลิตรถอ่ะให้มันถูกลงคุณภาพสูงเราจะทำยังไง เขาไปเรียกบริษัทโตโยต้ามามาดูใช่ไหมแล้วก็โตโยต้ามาไปดูบริษัทการทำรถของ Porsche อ่ะแล้วเขาบอกว่าอืมเนี่ยคุณต้องปรับตรงนี้ปรับตรงนี้เลยราคาเขาต่ำลงการผลิตเขาต่ำลงแล้วคุณภาพก็สูง แล้วก็ตอนนั้นอ่ะเขาออกรถมาเป็น Porsche Cayenne ออกมา เห็นภาพไหมเลยวันนี้เราอยากจะมาคุยเรื่อง Toyota Premium Quality ทำได้ยังไง แล้วก็เวลาเขาเน้น Quality อ่ะทำไมเขาไม่สามารถเอาราคามากได้ด้วย ผมจะเฉลยในนี้นะ Toyota เดิมทีอ่ะเวลาเขาผลิตรถใช่ไหมเขามี process ชื่อ ที พี เอส Toyota Production System process นี้เขาจะดูขบวนการเป็นหลักเลย ถ้าขบวนการเขามี สิบ ขบวนการใช่ไหมสิบ ขั้นตอนใช่ไหมเขาจะดูขั้นตอนที่แรก เอ้ย เราทำให้ดีที่สุดได้ยังไงหรือแบบต้นทุนน้อยที่สุด หรือว่ามันศักยภาพสูงที่สุดเราจะทำได้ไง เขาจะดูทั้ง สิบ ขั้นตอนเลย แบบนี้เวลาเขาดูใช่ไหมการผลิตรถเขาอะเร็วมาก ต้นทุนน้อย quality สูง เลย Toyota สามารถผลิตรถได้เยอะที่สุดในโลกนี้ แล้วก็ quality อะไรทุกอย่างหาง่ายมากเลยใช่ไหม เขาตีตลาดทั่วโลกเลย แต่ว่าราคาเขาต่ำ ตอนนี้ปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหมครับ quality สูง แต่ว่าเขาตีตลาดราคาต่ำ เขาจะปรับราคาขึ้นมา มันปรับไม่ได้แล้ว เพราะว่าในโลกนี้ทุกคนเวลาคิดถึง Toyota เขาคิดว่า Toyota มันใช้ได้นาน แต่ว่าเป็นเป็นรถที่ราคาต่ำ ปัญหาเกิดขึ้นอะไรครับ บริษัท Toyota จะไปตีตลาดที่อเมริกา เขามีตลาดอยู่แล้ว แต่เขาอยากจะทำตลาดใหม่ เขาอยากจะเอา Toyota เนี่ยมีราคาแพงขึ้น แล้วก็หากลุ่มตลาดใหม่มา เขาทำไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ใน market แล้วเขาบอก Toyota ใช่คุณภาพดี แต่มันเป็นรถราคาต่ำ เราจะแก้ยังไงครับ ผมอยากจะให้คุณดูครับ ถ้าคุณเป็นบริษัทที่เน้น Quality อย่างเดียว และราคาไม่ถูกมากอ่ะ คุณจะมีปัญหาเหมือนที่ Toyota มี คุณจะขายได้นะ ไม่มีปัญหานะ คุณจะขายได้ แต่ว่า Market ตลาดที่คุณจะดึงดูดมา จะเป็นตลาดที่กำลังดูเรื่องราคาคุณภาพสูง เลย Toyota ก็มีปัญหาว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไง เราอยากตีตลาดอเมริกา แต่เราต้องการกลุ่มตลาดพรีเมียมด้วย เราต้องการคุณภาพสูงด้วย เราต้องการราคาสูงด้วย เราจะทำยังไง เขาก็ไปดู เขาก็จะเอา Toyota ออกมาเป็น Toyota Crown บ้าง Toyota President บ้างหลาย Toyota เลยใช่ไหม เขาจะตีตลาดอเมริกา มันตีไม่ได้แล้ว เลยเขากลับมาเขาบอกว่าเอ้ยแบรนด์ Toyota เนี่ยมัน premium quality ก็จริง แต่ว่ามันไม่ใช่ premium price มัน low price medium price เลยเขาต้องสร้างแบรนด์ใหม่ขึ้นมา แบรนด์ใหม่นี่คืออะไรครับ เขาบอกว่าเขาต้องการเป็น luxury ก็ตัว L เขียนนะ ตัว L luxury เขาอยากจะเอา market export จากญี่ปุ่นไปอเมริกา ก็ E X เป็น export ใช่ไหม L E X ไปอเมริกาก็คือ U S L E X U S ก็คือว่า Lexus ใช่ครับ Lexus เกิดมาแบบนี้ครับ ว่าญี่ปุ่นเนี่ย Toyota เนี่ยเขาอยากจะทำแบรนด์ใหม่ Premium Price Premium Quality สำหรับ Market ใหม่เลย เลยผมอยากจะให้คุณดูถ้าตอนนี้คุณมีกิจการอยู่แล้ว ที่คุณมี Market อยู่แล้ว คุณมีแบรนด์อยู่แล้ว ถ้าคุณจะ capture แบรนด์ใหม่ ราคาใหม่ ถ้าเอาแบรนด์เดิมไปทำใหม่ มันจะยากมาก คุณต้องสร้างแบรนด์ใหม่ สินค้าใหม่ Product ใหม่ ชื่อใหม่ ราคาใหม่ แต่ว่าแค่นี้ไม่พอครับ Lexus เขาทำอะไรต่อครับ โอเค เขามี Quality สูงมาก เขามีแบรนด์ใหม่ใช่ไหม เขาขอได้ราคา Premium Quality Premium Price แต่ว่าเขาสามารถเอาดึงราคานี้สูงขึ้นได้ยังไงครับ เพราะเขาทำอีก สอง อย่าง อย่างแรกคืออะไรครับ อย่างแรกคือว่าเขาเน้นเลยนะ ว่าเวลามาซื้อรถ Lexus เนี่ยเขาจะเน้น experience เขาจะเน้น convenience ใช่ไหมเขาจะเน้น convenience เหมือนว่าผมขับ Lexus ที่ออสเตรเลียใช่ไหมเวลาผมรถเข้า service เมื่อไหร่ ผมแค่โทรหา เขาจะมาถึงบ้านเอารถผมไปแล้วก็เก็บรถอันใหม่ทั้งวัน เห็นไหมอันนี้มัน experience ที่ดี ผมสะดวกมาก ผมไม่ต้องขับรถไป ผมแค่โทรเขามารับรถแล้วเขาปล่อยรถอันใหม่ให้ผมด้วย อันนี้ Lexus เขาจะเน้นตรงนี้ เน้นความสะดวก price quality convenience อันที่สี่ครับ Lexus จะเน้นตรงไหนครับ เขาสร้างภาพในหัวผม สร้างภาพในหัวทุกคนที่จะซื้อ Lexus คนละแบบเลย แบรนด์ Lexus อยู่ตรงนี้ Toyota อยู่ตรงนี้ เขาบอกว่า Lexus Luxury People Lexus Sport ใช่ไหมครับ Lexus สบาย Comfort มาก เขาไม่ได้เน้นราคาแล้ว เขาจะเน้น สามสี่ อย่างนี้เลยครับ เวลาคุณจะสร้างกิจการ หรือว่าคุณจะสร้าง Product ที่มันเป็น Premium บางทีอะราคามันไม่ใช่สำคัญที่สุด แต่คุณต้องดู สามสี่ อย่างนี้ แต่ว่าถ้าคุณมีแบรนด์หนึ่งคุณจะปรับแบรนด์นั้นอะมาเป็นพรีเมียมยากนิดนึงนะครับ มันจะง่ายกว่าที่คุณทำสินค้าใหม่ แล้วก็ branding ใหม่ Premium Price Premium Quality ขอให้เป็น Premium Convenience ด้วยนะ แล้วก็ที่สี่ที่ผมบอกเขาสร้าง story ใหม่ใช่ไหม อันนี้เราเรียกว่าเป็น connection ตอนนี้คนที่ซื้อรถ Lexus กับคนที่ซื้อรถ Toyota มันคนละกลุ่มเลย เห็นภาพไหม แต่ก็จะมีบางคนบอก โอ้ยซื้อ Lexus ทำไมไปซื้อ Benz สิก็ไปไม่มีปัญหา แต่ก็จะมีคนที่บอกว่า Lexus ดีกว่า Toyota เอ้ย Toyota มันรู้สึกแบบมันไม่พอใช้อะเอา Lexus ดีกว่า เห็นภาพไหม แล้วถ้าคุณไปดูที่อเมริกานะ ตอนนี้ Lexus ตีตลาดอเมริกาเลย อันดับที่ สอง ครับเขาดูมาเลยนะครับว่ารถอาจจะร้อยคันนะปัญหาที่มีน้อยที่สุดอันดับ สอง Lexus อันดับแรก Toyota แล้วเวลา Toyota มาช่วย Porsche ดูว่าเขาจะทำยังไงครับใน Factory เขาอะ Porsche นะครับเป็น Sport Car ที่ number one in the world ที่มีคุณภาพสูงที่สุด ใช่ครับ ถ้าคุณไปเปรียบเทียบ Porsche Lamborghini Ferrari ทุกอย่างใช่ไหมคุณภาพที่ดีที่สุดปัญหาน้อยที่สุด Porsche ครับเขาเน้น Premium เขาเน้น Quality คุณไปดู Ferrari มัน Premium ก็จริง โอ้ยแต่ขับยากนะบางทีอะปัญหาก็เยอะนะ แต่เขาแต่ค่อยคุยวิดีโออื่น อันนี้เราคุยเรื่อง Porsche ก่อน Toyota Lexus Porsche คุณไปศึกษาเลย สาม บริษัทนี้ว่าเขาทำยังไง เวลาเขาจะทำพรีเมียม แล้วถ้าคุณอยากให้ผมทำวิดีโอยาวๆใช่ไหมเรื่องบริษัทสามเนี่ยเขาทำยังไงเรื่องพรีเมียมเดี๋ยวผมจะทำให้คุณ อันนี้ผมทำวิดีโอมาสั้นๆ ให้คุณคิดว่าจากวันนี้ครับ ถ้าคุณจะสร้างแบรนด์ ถ้าคุณมีแบรนด์อยู่แล้ว คุณจะปรับเป็นพรีเมียม มันต้องมีสินค้าอีกอันหนึ่งจะง่ายกว่า มันต้องมีแบรนด์อีกอันหนึ่งมันต้องมี story อีกอันหนึ่งเหมือน Toyota กับ Lexus ครับ ใช่ครับเขาทำแบบนี้ได้ ตอนนี้คุณดูสิทั้งสองคันเลยอ่ะขายดีทั่วโลกเลย แค่นี้ครับ ถ้าคุณอยากจะให้ผมเล่า story เรื่องแบรนด์อื่น เรื่องพรีเมียมเขาทำยังไง คอมเมนต์ด้านล่าง เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอแบบนี้ให้คุณด้วย ผมชื่อ Dev Sethi ครับสวัสดีครับ